เอาพามาก็พาเดินเลาะ เพิงหินสวยงามธรรมชาติ เพิงหินสวยพี่น้อง บุกป่าเบิงเพิงหินสวย เพิงหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เพิงหินสวยเบิ่งดอกไม้ ดอกเทียนสวยงาม ดอกเทียนสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมเพิงหินสวยงาม มุดถ้ำ พามุดถ้ำ เจอหินสวย พา เข้าถ้ำชมหินสวยงาม งามอยู่ บุกป่าจด บุกป่าโจดชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติ ดอกไม้สวยพี่น้อง ลูกมากสาวกัน ดอกไม้สวยงาม ป่าจดโอ้ ลูกมา สา ลูกมาสาใหญ่ หนองใหญ่ ลูกมาหนองป่าหนองใหญ่ มา พาชมดอกไม้สวยงาม พาชมดอกไม้ สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เปิดพามาก็ชมดอกไม้ ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา พาเบิ่งแต่ดอกไม้พี่น้องนะ งามครับ ดอกไม้สวยงาม ชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ดอกไม้สวยบนป่าเขาลำเนาไพร ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้าน เรา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร เอาดอกไม้สวย